I'm walking alone, the streets are empty.
สวัสดีทุกคนและยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของฉันวันนี้ฉันตื่นเต้น ที่จะแชร์รีวิว Lotus Emeya สองพันยี่สิบหก ใหม่ล่าสุดของฉันนี่คือยานยนต์ที่สร้างกระแสฮือฮามากมาย และมีเหตุผลที่ดีมันคือผู้เปลี่ยนเกมที่แท้จริงในโลกของยานยนต์ไฟฟ้า โดยนำเสนอการผสมผสานที่เป็นเอกลักษณ์ของประสิทธิภาพความหรูหรา และเทคโนโลยีมาเริ่มกันที่ภายนอก Emeya มีการออกแบบที่เพรียวบางและล้ำยุค ซึ่งจะต้องดึงดูดความสนใจอย่างแน่นอนรถคันนี้สามารถจดจำได้ทันทีว่าเป็นนอ Lotus แต่มีความแตกต่างที่สำคัญบางประการที่ทำให้โดดเด่น ด้านหน้าโดดเด่น ด้วยกระจังหน้าโครเมียมขนาดใหญ่ที่ล้อมรอบด้วยไฟหน้าทรงเพรียวบางคู่หนึ่ง ด้านข้างมีรูปร่างบึกบึนและแข็งแกร่ง พร้อมบังโคลนที่บานออกและยางออฟโรดขนาดใหญ่ ส่วนท้ายดูสะอาด และเรียบง่าย เพราะประตูท้ายขนาดใหญ่และไฟท้ายแนวตั้งคู่หนึ่ง แน่นอนว่า Emeya ไม่ได้มีแค่รูปลักษณ์ที่สวยงามเท่านั้น แต่ยังมีความสามารถอย่างเหลือเชื่อในการขับขี่ออฟโรดอีก ด้วยภาษาไทยรถรุ่นนี้มาพร้อมเครื่องยนต์ที่ทรงพลัง และระบบขับเคลื่อนสี่ล้อที่แข็งแกร่ง ซึ่งสามารถรับมือกับภูมิประเทศที่ท้าทายที่สุดได้ Emeya ยังมีระยะห่างจากพื้นสูง และจุดศูนย์ถ่วงต่ำ ซึ่งทำให้สามารถขับผ่านโขดหินและสิ่งกีดขวางได้อย่างง่ายดาย Emeya ยังอัดแน่นไปด้วยเทคโนโลยีล่าสุด และคุณสมบัติด้านความปลอดภัย โดยมาพร้อมกับระบบอินโฟเทนเมนต์แบบจอสัมผัสกล้องมอง หลัง และระบบตรวจจับจุดบอดนอกจากนี้ยังมา มีถุงลมนิรภัยหลายใบและคุณสมบัติด้านความปลอดภัยอื่นๆ เพื่อช่วยให้คุณและครอบครัวของคุณปลอดภัยฉันประทับใจ Lotus Emeya สองพันยี่สิบหก มาก เป็นรถที่น่าทึ่งอย่างแท้จริง ซึ่งนำเสนอการผสมผสานที่ไม่เหมือนใครของสมรรถนะความหรูหรา และเทคโนโลยีหากคุณกำลังมองหารถยนต์ไฟฟ้าที่จะพาคุณไปทุกที่ที่คุณต้องการฉันขอแนะนำ Emeya อย่าง ยิ่งภายใน Emeya ก็ประทับใจไม่แพ้กันห้องโดยสารกว้างขวาง และตกแต่งอย่างดีมีพื้นที่เพียงพอสำหรับครอบครัวสี่คนเบาะนั่งนั่งสบาย และรองรับได้ดีและมีพื้นที่เก็บของมากมายทั่วทั้งรถ นอกจากนี้ Emeya ยังมอง หาพร้อมกับห้องครัวห้องน้ำและพื้นที่นอน เป็นมาตรฐานการออกแบบภายนอกที่ล้ำสมัยและเพรียวบาง มีพื้นที่กว้างขวางและเมื่อก้าวเข้าไปข้างใน Emeya จะให้ความรู้สึกเหมือนยานอวกาศที่พบกับเล้าสุดหรูจอแสดงผล โอ แอล อี ดี แบบบางเฉียบโค้งรอบตัวคนขับ และมีหน้าจอสัมผัส ขนาด สิบห้าจุดหนึ่ง นิ้ว พร้อมระบบตอบสนองแบบสัมผัสแม้แต่พวงมาลัยก็ยังมีระบบควบคุมแบบสัมผัส ภายในที่ได้รับการตกแต่งอย่างครบครัน ความสามารถในการขับขี่แบบออฟโรดที่น่าประทับใจอันดับแรกคือการออกแบบ Emeya มีความสูงต่ำกว้าง และน่ากลัวโดยมีเส้นสายที่คมชัด และหลักอากาศพลศาสตร์ที่ปรับได้เพื่อให้ได้แรงกด หรือประสิทธิภาพสูงสุด กระจังหน้าที่ตัดด้วยเลเซอร์ช่วยระบายอากาศในขณะที่สปอยเลอร์หลังแบบหดได้ทำให้รถมีท่าทางเหมือนรถแข่งเมื่อขับด้วยความเร็วสูง เทคโนโลยีขั้นสูงและคุณสมบัติด้านความปลอดภัย โดยรวมแล้ว ฉันคิดว่า Lotus Emeya สองพันยี่สิบหก เป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับทุกคนที่กำลังมองหา อาร์ วี คุณภาพสูงที่สามารถขับขี่แบบออฟโรดได้แม้จะมีราคาค่อนข้างแพง แต่ก็คุ้มค่าแก่การลงทุนหากคุณกำลังมองหายานพาหนะ ที่จะพาคุณไปได้ทุกที่ที่คุณต้องการ ฉันหวังว่ารีวิวนี้จะเป็นประโยชน์หากคุณมีคำถามใดๆ โปรดแสดงความคิดเห็นด้านล่าง และหากคุณสนใจที่จะเรียนรู้เพิ่ม